สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับ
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 สวัสดีค่ะ
พี่เว่นนะครับ เมธาวราเทพทองทาบนายกสโมสรนักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์
พี่แก้มนะคะ พุทธิดาปัญญานะอุปนายกฝ่ายกิจกรรมมหาวิทยาลัยค่ะ
พี่ชื่อสิงโตนะครับ วัชรากรคุณกิติ เป็นอุปนายกฝ่ายในครับ
พี่ชื่อเมเปิลอักษราภักษาทักกุไลดำรงตำแหน่งอุปนายกสนปท
หมิว สุนิสาทุกสมเนินเลขานุการค่ะ
เต็งเอี่ยว นิธิพัฒน์ตนำรงเลขานุการครับ
ฟ้าจิราพรแสงดารา เป็นเหรัญญิกค่ะ อ้อมมัทวันมุสิแดงเหรัญญิกค่ะ
ชมพู่ชนาการไหลลอย หัวหน้าฝ่ายเอกสารและงานทะเบียนค่ะ
นี่นิวนะครับถาปกรณ์อีเอนงครับ เป็นหัวหน้าฝ่ายกิจกรรมนักศึกษาครับ
พีนันทวัฒน์ทองอุ่น หัวหน้าฝ่ายวิชาการสโมหกสี่
สายป่านสุพิศราบุญกล้า หัวหน้าฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ค่ะ
ผมอ๋องจักรภพพิมสกะครับ หัวหน้าฝ่ายจริยธรรมและวิชาชีพครับ
ชื่อภูสนิสาบัวทองชื่อเล่นแทนเป็นหัวหน้าฝ่ายสวัสดิการค่ะ
นางสาวปริญญามังสา ชื่อเล่นบาส ฝ่ายสวัสดิการค่ะ
ภูมิพิสิทธิ์ชัยมสุการรัตน์หัวหน้าฝ่ายพัสดุและสถานที่ครับ
ออสการ์ ปรเมศบัวผัน เป็นหัวหน้าฝ่ายประเมินและสรุปผลครับ
ฟ้องเดชวัฒน์ขันธวิชัย หัวหน้าฝ่ายศิลปะและวัฒนธรรมครับ
ข้าวฟ่าง นนิชา บุญรัตนไพโรจน์หัวหน้าฝ่ายประสานงานองค์กรภายนอกค่ะ
ขิม สุกลพัฒน์อินชยา หัวหน้ากีฬาและชุมนุมค่ะ
กล้าวอนุรางช่วงฉ่ำหัวหน้าฝ่ายจัดหารายได้นะคะ
วีมนัสวีประเสริฐสุภกุล หัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
บาสเกษมแสงรวม หัวหน้าฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศครับ
เบนซ์ กิตินันท์ ดิเจริญ ประธานชุมนุมสันทนาการค่ะ
ไอติมปพิชยากุลวิเชียรประธานชุมนุมถ่ายภาพค่ะ
ภูมินิธิภูมิดีจันทร์ประธานชุมนุมบาสเกตบอลครับ
ชื่อมังกรนะครับ เสวการศรีมารักษ์ประธานชุมนุมดนตรีไทยครับ
พี่ชื่อพี่แบงค์นะครับธิติปกรณ์ชูชาตินะครับ ประธานชุมนุมดนตรีสากลครับผม
ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาเป็นนักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วเจอกันครับ